แปดสิบ ขั้นตอนในการแต่งหน้าไปออกงานของมิ้น เริ่มขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ สอง สาม สี่ ห้า พอดีพัดลมแบตหมด หก เจ็ด แปด หมด ใกล้ละใกล้รองพื้นละ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เพิ่งรู้ตัวว่าลืมเปิดไฟมานานมาก ไปกันต่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม ปุ๊บปุ๊บ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม เฮ้ย เกินครึ่งทางแล้ว สี่สี่ สี่ห้า อู้สี่หก สี่เจ็ดอุ้ยตาแห้ง สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ เอาละ ห้าสิบเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม นี่ฉันเพิ่งนึกออกว่าฉันจะมานั่งนับเลขทำไม ทำไมฉันไม่อธิบายขั้นตอน แล้วคือเกินครึ่งมาไกลละ อันนี้หกสี่ หกห้า หกหก หกสิบเจ็ด หกแปดแล้ว ใช่ไหม หกสิบเก้า เจ็ดสิบแล้วครับผม มา เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสี่เฮ้ยตื่นเต้นอะใกล้แล้ว เจ็ดห้า เจ็ดสิบหก ว้าวมาก เจ็ด พูดไม่ได้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ อ่ะ อวดผลลัพธ์นะคะ ของการแต่งหน้าไปห้าหมื่นชั่วโมงเมื่อกี้ <laughs> ถือว่าคุ้มค่านะ การเตรียมผิวนานๆ มันทำให้ดูแบบฉ่ำมากอะแต่ทำผมไม่ทัน เออ จบ